ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมสมุนไพรโบราณอีกชนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสมุนไพรหัว ข้าวเย็นใต้นะครับ หรือค้อนกระแตนะฮะ ค้อนกระแตก็มีด้วยกันสองชนิดนะครับ มีชนิดใบใหญ่ แล้วก็ชนิดใบเล็ก ถ้าชนิดใบเล็กก็จะหัวจะเล็กมากนะฮะแต่ตัวนี้เป็นชนิดใบใหญ่ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด ค้อนกระแตก็จัดอยู่ในสมุนไพรที่ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับ แก้ความดัน ป้องกันมะเร็ง แก้ไข้ แก้ปวดเมื่อย แก้โรคพาร์กินสันนะครับ แก้ปลายประสาทอักเสบ แก้ปวดเมื่อยนะฮะ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่เป็นยาอายุวัฒนะนั่นเองนะครับ แล้วก็จัดอยู่ในกลุ่มสมุนไพรบำรุงกำลังนะฮะ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่สามารถเข้าได้หลายตำรับยานะครับ ลักษณะหัวนะฮะ นี่ครับ หัวหนึ่งก็ หัวนี้ก็ประมาณ สี่ถึงห้าโลนะฮะ น้ำหนักเยอะมากครับ เพราะว่า เป็นหัวขนาดใหญ่นะครับ หนักมากนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็สามารถปลูกได้ <coughs> นะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้นะ เราสามารถฉีกหักจะให้ดูหน้าตัดนะครับ เนื้อหน้าตัดก็จะเป็นลักษณะ ให้ดูนะครับ เราฉีกออกแล้วก็ เนี่ยดูนะครับ เนี่ยเนื้อหน้าตัดก็จะออกเป็นสีขาว อมเหลืองอย่างนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือ หัวข้าวเย็นใต้หรือค้อนกระแต เราฉีกอย่างนี้เราก็สามารถ ปลูกได้นะครับ ก็ขยายพันธุ์ต่อไปได้นะก็จะมี ต้นหรือต้นอ่อนขึ้นมานะครับ สูงก็ประมาณ ห้าสิบเซนนะ สามสิบถึงห้าสิบเซนนะ สมุนไพรชนิดนี้ปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับ เป็น สมุนไพรภูเขาหินทรายนะครับ เป็นสมุนไพรที่สามารถขยายพันธุ์ได้ดีนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถ ทักเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าเป็นสมุนไพรที่สมควรปลูกนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้สมุนไพรใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับ หัวข้าวเย็นใต้ ค้อนกระแต แล้วก็จะมีหัวข้าวเย็นใต้โบราณที่คล้ายๆกับหัว กอยก็มีนะครับ แต่ชนิดนี้จะเป็นสมุนไพรที่ดีมากๆนะครับ เป็นสมุนไพรที่เข้าได้หลายตำรับยานะครับ แก้ปวดเมื่อยบำรุงกำลังนะครับ เป็นยาอายุวัฒนะนะครับ แล้วก็ช่วยลดไขมันในเลือด ลดน้ำตาลในเลือดอย่างดีนะครับ จะมีรสขมเล็กน้อยนะครับ มีฤทธิ์และก็รสขมเล็กน้อยนะฮะ ช่วยบำรุงตับนะบำรุงสายตาได้ดีนะครับ หัวข้าวเย็นใต้หรือค้อนกระแตนะครับ จัดอยู่ในสมุนไพรที่ มีหัวลักษณะใต้ดินแข็งแบบนี้นะครับ เราสามารถนำไปใส่กระติกน้ำร้อนชงเป็นน้ำชานะฮะ ใส่กระติกน้ำร้อนชงน้ำชา คือเราสามารถกดน้ำร้อนชงกับกาแฟกินก็ได้นะครับ เพราะว่าสมุนไพรตัวนี้ก็ช่วยบำรุงหัวใจได้ดีนะครับ หัวข้าวเย็นใต้โบราณหรือค้อนกระแตนั่นเองนะครับ นี่ฮะ สมุนไพรดีๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ